จะเห็น spread บาทคอสกอบาทใจสบายพาดบ่าสกาเลเกเนี่ยก็คือ เราจะเทรดแบบนี้ครับ ถ้าเข้ามาในโซน เราก็จะ buy ที่ราคาตรงโซนเลย SL ก็คือ ในโซนแบบนี้นะครับ ไม่ถึง100จุดนะนิดเดียว RR มันก็จะเยอะมาก
ก็ในระหว่างที่ราคาพุ่งขึ้นมาจากไม้ที่เราซื้อด้านล่างนะ ผมก็เปิดไม้ระหว่างทางมาด้วยมันจะได้แบบพุ่งขึ้นมาชน TP ใกล้ๆตัวเองจะได้แบบเก็บกำไรไว้ก่อนเขาเรียกว่าเก็บ buffer ไว้ เพราะว่าเราโดน SL ไปหนึ่งไม้ใช่ไหมเมื่อเช้าที่บอกโดนไป 49 เหรียญ แต่นี้ได้คืนมา 56 กับ 7ก็เท่ากับว่าวันนี้เรายังไม่โดน SL นะ แล้วก็เราก็กำลังบวกอยู่เกือบพันละ บวกอยู่ 700 กว่าละ เห็นไหมว่า SL ผมแคบมากนะ SL ผมประมาณแค่100จุดเอง100จุดนิดๆเองแบบแคบมากๆ ที่จริงถ้าเป็นบัญชีศูนย์ spread อะ SL เราไม่ถึง100ด้วยซ้ำผมจะออกหลอดได้ประมาณ 2-3 หลอดอะ แต่นี่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะ ว่าเมื่อราคาเนี่ย มาชนจุดที่ผมทำการเปิดไม้ไว้ ตั้ง limit ไว้ที่บอกไว้ตั้งแต่เช้านะ ตรงนี้เกี่ยวปึ้งขึ้นเลยโคตรปลายไส้เห็นไหมแล้ว SL เราแค่นี้เองอะคือถ้าผมไม่แม่นจุดจริงอะผมจะกล้าตั้ง SL แบบนี้ไหมใช่ไหมครับ